สั่งของยัง
ยัง
เอาอะไรต้มอ่ะ
ยังไม่รู้กำลังถามเขาว่าเมนูแนะนำคืออะไร
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่เมนูแนะนำอ่ะ
เขาแนะนำได้หมดทุกอย่าง
อาจจะมีใครที่เคยสับสน และบางคนคงดิ้นรนไขว่คว้า อาจเคยท้อเสียใจ หวังไว้ไม่ได้มา จนแม้เคยคิดจะหนีหน้าผู้คน ด้วยวงแขนและเพียงมือสอง โอบประคองหัวใจเจ็บช้ำ เส้นทางนั้นมืดมน ขาดฝนอันชื่นช่ำ หม่นมัวด้วยความมืดดำสิ้นหวัง หากดอกไม้ แย้มบานในใจแห่งผู้คน ที่ทุกข์ทน ความสว่าง ส่องทางสับสน ด้วยความรักที่มอบแก่กัน ให้ดอกไม้ นั้นแทนความงามแห่ง
แมนไปขอท่าตะกี้อีกรอบได้ไหม
น้ำใจ ยิ่งใหญ่
ลืมกดถ่ายไม่ทัน
เมฆหมอกก็คงสลาย ด้วยดอกไม้คือความสดใส ในแสงตะวัน 惜別の時、心静かに
อ๋อนี่น้องเขาเตรียมมา
เตรียมมาก็เตรียมมา
振り返るその肩に
โหถ้าไม่ได้น้องนี่ตายเลยดิ ไม่มีที่อยู่เลย
優しい春の雨、
มาก่อนพี่เข้ามาก่อนเดี๋ยวไม่สบาย
頬を
เดี๋ยวให้มันซาก่อน
แล้วบอกกลัวป่วยแล้วบอกกลัวป่วย
流れる
คนกลัวป่วยนี่
涙
ลงน้ำก่อนเขาตลอด
こらえず思い出の尽きるまで
มากี้มาเว้ย
佇
เป็นไง
めばいい。
มีอะไรจะกล่าว ถึงกุ้งไหม
永遠に
พี่ผิดไปแล้ว ฮะ
知ることのない花を
นี่แม่กูถึง
人は
อุตส่าห์บอกว่าอย่า
愛してくれるでしょうか。
สบายสบาย
優しい
สบาย
雨に打たれ
อ่า
て
เดี๋ยวจะออกไงเนี่ย
落ちる
พี่กีกูบอกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
儚さゆえ
เมื่อไหร่มันจะถึงสักทีวะ
人は愛するのでしょう。
ฮะ อ่า
花は花よひたすら咲く。花は花よ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ひたすらに舞う。คือดอกไม้อันดีงาม คงอยู่ด้วยความสดใส คือดอกไม้ของน้ำใจ งดงามเพียงใดให้แก่กัน
เอาอีโต้ไปเองก็ได้
花は
รอรถขาวไปก่อน
花よひたすら咲く。花は花よ
ดีใจปางสีดา 300
ひたすらに散る。คือดอกไม้อันดีงาม
ก็หักแล้ว
คงอยู่
ได้โล่งแล้ว
ด้วยความสดใส คือดอกไม้ของน้ำใจ งดงามเพียงใดให้แก่กัน 花は花よひたすら。